ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกแมตช์คลิปหนึ่งนะฮะ ซึ่งมาออกหมายธรรมชาตินะวันนี้นะ ก็มาคลองบางช้างนะครับมา น้ำแลสงบดีนะครับสะอาดสะอ้านดีแต่ไม่รู้ว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่านะ ก็ลองมาลองดูครับ หลังจากไปตกเหยื่อปลอมสักพักหนึ่ง เนี่ยแต่ถ้ามันไม่กินนะมันไม่อะไรนะผมก็อาจจะต้อง ย้ายหมายแต่แต่ไม่อยากจะย้ายนะ เพราะมันเสียเวลามากเลยนี่มาก็จะเที่ยงแล้ว ตัดสินใจอยู่ว่าจะไปตกปลาช่อนดีหรือว่าจะมาตกนี่ดี สรุปแล้วก็คือหมายธรรมชาติของชิงหลิวไม่ได้ลงมานานแล้วก็เลย มาลองทำดูฮะ ไม่รู้นะฮะได้มากได้น้อยก็อาจจะลงนะ <laughs> เพราะว่าแค่เนี้ยมามาเปิดหมายใหม่เลยตรงนี้ไม่เคยตกเลยนะคลองตรงนี้ นะมันเป็นคลองหัวคลองแยกอยู่ ก็เป็น ภาพหมายธรรมดาธรรมดานะฮะถนน พืชพันธุ์ธรรมชาติก็ยังเหมือนเดิมนะ ครับผมเดี๋ยววันนี้ตก ตกคันสี่ห้านะฮะแล้วก็ ตกเป็น balance นะฮะแล้วก็เอาเหยื่อนาเอนะฮะสูตรสองมันเหลืออยู่ รู้สึกจะเก็บนานจัดครับถุงรั่วด้วยมันก็เลยเป็นลายเดี๋ยวจะเอาทำเป็นเหยื่อโยนๆไปอ่อยๆไปหน่อยหนึ่ง เผื่อมีปลาเข้านะฮะ แล้วก็มี สูตรสามมาอีก อีกตัวนะของนาเอนะเดี๋ยวจะลองใช้สูตรสองให้หมดก่อนนะฮะเพราะว่า มันเริ่มเป็นลายแล้ว ครับผมเพราะว่าโอ้โห สองสามเดือนแล้วครับถุงนี้ ครับผมลองรับชมกันนะครับวันนี้ว่าจะได้ คลิปไปฝากเพื่อนๆไหมครับผม ไงวะเนี่ย โหปลานิลนี่อย่างเยอะ บอกแต่ตอนเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยดี เนี่ยมันเล่นอยู่ตรงเนี้ย เบาๆเบาๆแต่มันเล็ก เหมือนปลาเล็ก
ยกอย่างนี้อยู่ไหม ลงแล้วนี่ไม่เล็กแล้ว โอ้โหมาจระเม็ด
โอ้
อืม
ปลาตัว ตัว เออมา
วันนี้นะตก balance เดียว
ผมตกธรรมชาติส่วนใหญ่จะเน้น balance เพราะว่า คลองอะไม่รู้ถ้าคลองขยะมันเยอะๆไม้ตายมันจมดินไง
อ๋อ
เหยื่อมันจมไปเลยมัน
เหยื่อมันจะเหยื่อมันจะจมดิน
ใช่ ไม่มีคลิปลงเลยหมายธรรมชาติตอนนี้ มาแล้วตัวแรกส่องหน่อย
โอ้
แต่ผมไม่เอานะเนี่ยเอาไหม
<laughs> ไม่เป็นไรครับเอาเลยนะแต่
เพราะว่าผมปล่อยแน่นอน
เมื่อวานผมไปรถกลุ่มบ่อเหมามาหลายตัวอยู่
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก สวัสดี
อร่อยไม่อร่อยอ่ะมันอยู่ที่คนทำ <laughs> อ่าจริงๆนะ
นั่นแหละ แล้วแต่เมนู
โอ้โหแล้วบางคนบอกไอ้นู่นไม่อร่อยนี่ไม่
ลึกจริงๆด้วยน่าจะมีสองเมตรเลยเนี่ย
เนี่ยดูดิ สองเมตรกว่านะเนี่ยเนี่ยดูจากจากนี่เดี๋ยวต้องนับรวมไปที่มือไปด้วยนะเนี่ย
ใช่ เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่น่าจะมีสองเมตรขึ้นนะ
สองเมตรกว่า บอกว่า
ห้าสี่อ่ะห้าสี่เรายาวแค่สี่ห้าเองจบเลยงานนี้
ที่เขามีไอ้ระยะยาวๆไว้ก็เพราะแบบนี้
ไม่ใช่เผื่อเจอน้ำลึกด้วยอะไรด้วย
จริงๆนะ ถ้าถ้าไม่คือมันอยู่ที่สถานที่ที่เราไปตกอ่ะ
ใช่ครับ
น้ำมันลึกแค่ไหนอะไรแค่ไหนพอเรารู้เราก็ปรับสภาพมัน
วันนั้น โพสต์ลงมาที่เนี่ยเจ็ดสองยี่สกอ่ะ
เจ็ดสองนะนักมวยกลุ่มกลุ่มนี่แหละพวกกันนี่แหละเออ
กลุ่มเดียวกันปะ กลุ่มน้าเดียวอ๋อเห็นโพสต์โอ้โหยี่สก
นี่แล้วตกแถวนี้ด้วยเนี่ย
ยังใหญ่เลย
แถวนี้ด้วย
ไม่ไม่น่าต้องเล่นกันยาวๆบ้างแล้ว ผมมีไม่ถึง
หกสามหรือเจ็ดสองไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะ
เห็นลงก็เจ็ดสองเลย
เจ็ดสองเลยเจ็ดสองเหรอ ก็มันบอกซื้อมาตั้งนานแล้วไอ้นี่มันก็มาตกกับผมแล้วมันเป็นมันตกหลิวมันก็
ยากนะที่คนจะซื้อเจ็ดสองมาเล่นเนี่ยน้อยคนไม่ค่อยมีกันหรอกเกมที่ก็หกสามนี่ก็ว่าเยอะนะน้อยยังยังน้อย
ไม่ใช่หรอก ไอ้ แล้วผลสุดท้ายยังไงก็ ไซโลไอ้พวกพวกที่เขารู้จักกันน่ะแล้วมันก็รู้จักทั้งสองฝ่ายไง
อ่า
ทั้งกลุ่มเราด้วย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
อืม
อืมขยง
เออ
ขยงใบข้าว
ให้กล้องหน่อย
อืม
อ๋อ
มะพร้าวหรืออะไร
เออ
โอ้เราก็นึกว่าป่า
ผมมีสาโอ้โหแม่งตกปรากฏโคตรมัน
ตก นี่ไงพี่ชายผมอยู่ขอนแก่นนี่ตกปรากฏมาให้ดูประจำเลยบอกอยากไปแต่ผมอยู่ไกลเหลือเกินผมขึ้นไปไม่ถึง
ตามคง ตาม ตามตรงตามเขื่อนนี่นะโอ้
น่าสนุกจังเลยเห็นนะตกอยากตก ว่านี่ไง
นี่ไง ไอ้ตัวนี้แหละ
เนี่ยขยงอ่ะนี่
เนี่ยตัวเดียวกับเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ใช่ขยง
อ๋อเออ ดีหล่นไม่ใส่ตีนล่ะ
โอ้ย ถ้าติ้ม
นักหนา ดูโอ้ยเวทขยงครับ โอ้โอ้ โอ้โห มาแล้ว เข้ามาแบบนี้อีกแล้ว ตัวทีเดียว โอ้เบ็ดสองตัวเลยเอ้า เข้าปากด้วยแล้วเนี่ย เจอแค่นี้เองครับ โอ้โห ตัวประมาณนิ้วโป้งมือ ติดสักทีเถอะ โอ้โห ครับตะเพียนดูสวยตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนะฮะ แต่วันนี้คือปล่อยไปหมดแล้ว วันนี้ก็จะปล่อยนะฮะไม่เอากลับ เย็นแล้วฮะ ตกอีกสองสามตัวก็คงจะเลิกแล้ว โอ้โหหลังตัวนี้คือ เย้โย่ ครับ เปลี่ยนน้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ จะหมดแล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ออกตกสนานครับ วันนี้มาก็ยังเหมือนเดิมนะครับปลา มีปลาเล็กกินก่อกวนตลอดเวลานะฮะได้ปลาขยงตัวเท่าโป้งมือ <laughs> ปลาตะเพียนเล็กๆปลาจำช้ำตัวเล็กๆนะฮะก็ คิดว่า ผมก็เลยปล่อยหมดเลยนะฮะไม่ได้เอาไว้เลยครับ วันนี้ก็คงจะต้อง จากกันนี้ครับ ก็ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านทุกท่านทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ชมวิวไปก่อนแล้วกันนะ สถานที่นี้ก็หมายเดิมๆครับที่ที่ว่าไม่ได้มาท่านานแล้วนะฮะ ก็ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่ได้ปลากลับบ้านเลยนะปล่อยหมดเลยได้ไม่กี่ตัวแล้วไม่พอกินแล้วครับตัวเล็กปล่อยไปเจริญเติบโตก่อน ครับผมขอบคุณมากๆครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องลากันแค่นี้ก่อน <laughs> คลิปหน้าก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะไปไปตกไหนอาจจะไปตกปลาช่อนหรือว่า ไอ้หมายคลองอื่นๆนะที่ผมสอบถามมาเจอเพื่อนๆกันก็ยัง เขาก็ยัง ไม่มีหมายตกเหมือนกัน <laughs> ฮะ เดี๋ยวรอให้มันอะไรเข้าที่เข้าทางนะฮะอาจจะ อาจอีกนานสักเท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะเนื่องจากปลาธรรมชาติตอนนี้นะฮะ คนจับกินกันหมด <laughs> ครับผมสวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผม